รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแล้วก็นาฬิกาดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เป็นหูหิ้วนะครับ Clock TV Sound นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Hitachi นะครับ ตัวนี้เสียงดีมากๆนะ ตัวเล็กเสียงดีพกพาง่ายใส่ถ่านได้นะครับ ตัวนี้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ โมเดล TRK-5450 นะครับ ทดสอบใช้ถ่านแล้วนะครับ ใช้ถ่านได้ ใช้ถ่าน 2A 4 ก้อนนะครับ ถ่านเบอร์ C นะครับ โทษทีพูดผิด ถ่านเบอร์ C 4 ก้อน แล้วก็ถ่าน 2A 1 ก้อนนะ ด้านล่างเป็น backup นาฬิกาดิจิตอลนะครับ ใช้งานได้นะครับ ทดสอบให้ทุกอย่างแล้วนะครับ ใช้งานได้ confirm ว่าใช้งานได้นะครับ ใช้ถ่านได้ พกพาสะดวก เสียบไฟบ้านเราได้นะครับ หูฟังเสียงปกตินะครับ มีสายไฟแถมให้เรียบร้อยนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ หัวกลมนะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะ เครื่องสภาพดีนะครับ มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ เสียงดีมากนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น volume นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเลื่อนขวาเป็นวิทยุนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นฟังก์ชันวิทยุปกติครับ เลื่อนมาทางขวาจะเป็นวิทยุ นี่เป็น volume นะครับ ถ่าน 2A ใส่ backup นาฬิกานี้ทดสอบให้แล้วติดนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่ให้ดูนะ
ออกมาในทุกๆเดือน
เดี๋ยวทดสอบ AM นะครับ ซ้ายสุดนะครับ
อยู่กับมันไปอีก5 ปี
อันนี้ AM
มันจะเป็นทิศทางในการกำหนด
นะครับ ต่อไป
แนวทางการเดินของประเทศ
FM นะครับเลื่อนมาอันที่ 2นะครับ ส่วนทีวีนี่ไม่มีขึ้นนะ เป็นของญี่ปุ่นเขานะครับ
จำทน เหตุผลที่ต้องทนไป
เครื่องนี้เสียงดีมากนะครับ พกพาสะดวก เสียบไฟบ้านเราได้สะดวกนะครับ วิทยุถึงคลื่น108นะครับ นับจาก 92 เมกะเฮิรตซ์เป็น 123 Channel จนถึง 108 นะครับ
แต่ถ้า
เดี๋ยวหาคลื่นนิดนึงนะครับ
ตามคำสั่งที่มีเอาไว้เนี่ยอะไรเป็นอย่างไร
เดี๋ยวผมจะทดสอบอัดนะ อัดจากวิทยุลงเทปกด
แล้วก็ตีความทุกอย่างเนี่ยเข้าข้างตัวเองจนถึงขนาดออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยนะพูดถึงบอก8
Play บวก Record นะครับ 2 ปุ่มนะครับ
ปีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยจบแล้วก่อนที่ศาลเองเนี่ยจะวินิจฉัยเสียด้วยซ้ำ
เลื่อนมาซ้ายนะครับ เป็นเทปนะกอขวานะครับ กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะ เสียงไม่หย่อนไม่ยานใส่พานใหม่นะครับ
ใจมันยังเกเรเสมอไม่
ตีความทุกอย่างเนี่ยเข้าข้างตัวเองจนถึงขนาดออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยนะ
นี่ฮะ ที่อาจจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
พูดถึงบอก8 ปีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยจบแล้วก่อนที่ศาลเองเนี่ยจะ
ตัวนี้เสียงดี ตัวเล็กเสียงดีมากนะฮะ
วิ
ตั้งแต่ ขายวิทยุมาตัวนี้เป็นตัวเล็กที่เสียงดีแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบ เสียงแน่นๆดีๆนะ ตัวเล็กแต่เสียงดีนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ กอซ้ายนะครับ กอขวาได้ปกติหมดนะครับ เต็มระบบเลย เทปวิทยุเสียงดีหมดนะฮะตัวนี้
山には山の憂いあり、海には海の悲しみあ。
โอเคนะครับการรีวิวคร่าวๆนะครับ ขอบคุณครับ